ครับเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบห้าจุดห้า ใน อี พี ที่ สิบสอง นะครับ ก็ได้กลับไปเอาของเรียบร้อยแล้วนะ ได้ไปเอาทางฝั่งของ บ้านนะครับ ก่อนกลับบ้านผมได้ไปเจอกับทางฝั่งของหมู่บ้านอีกแห่งนะครับ เป็นหมู่บ้านไม้โอ๊กธรรมดานี่แหละครับ ก็ได้พวกนี้ฮะ เกาะพวกอะไรมาเนี่ยได้เตามาด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปเจอกับทางฝั่งของพีระมิดอีกครั้งนะฮะ ก่อนเพราะว่าเดินลัดมานะครับ ก็เลยแล้วก็เลยได้เอ่อ ได้นี่ฮะ ตามผมไปต้อง ไอไอ เกาะอานม้าเพชรกับอานม้าทองมานะครับ กับการเดินทางก็ไม่ได้อัดไว้นะครับ ว่ามันเดี๋ยวมันเวลาทุกคน ฟัง นะเดี๋ยวผมเอาว่าผม แถวเนี้ย แวะแถวเนี้ย อันนี้มาหาสวัสดี มานะครับ ได้สลัด สามอันเอง ไม่เอาเลยละ ไปลาเนี่ยขอ ต้น ละไม่เอาเลยละ บอก น้ำ ฆ่าทิ้งนะเฮ้ย ไปรีบไป แรกแล้วไป ไปเราเกิดละ เย้เดี๋ยวผมไปหาเลวินก่อนนะครับไปตัดไปเลย นะครับ เรา โชคดีอีกแล้วครับ <laughs> ใช่ครับเจอหมู่บ้านอีกแล้ว แบบ นะ เดินมาแล้วทีนี้ผมก็ไปเจอหมู่บ้านอีกแล้วเป็นหมู่บ้าน ก็ใช่หมู่บ้านเดิมที่ผมเคยมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน ว่าผมเดินกลับมาทางเดิมอะทางที่เราเคยเดินตอนอีกต้องหนึ่งถึงสามหนึ่ง นั่นอะ ดูเหมือนกันนะฮะ ว่าน่าจะหมู่บ้านใหม่ครับ บอกก่อน ถ้าเจอป่าไม้ดำมาผมพยายามจะหาไอ้ ปราสาทแล้วแต่ผม หานะ เจอจริงๆอ่ะ ก่อนว่าตัวไหนแลกข้าวเป็น โพเทโต้ผมไม่ ข้าว ผมไปเก็บที่บ้านสวย เดี๋ยวผม อยู่ตรงนี้ กัน โอเคนะเดี๋ยวเราไปแลกแลกเอาเอ็มมาล่อก่อน ก็เยอะเท่าไหร่มันยิ่ง น่าจะพอ แลกหน่อยแลกหน่อย ได้อีก ยอด นะเดี๋ยวผม ที่หาแล้วนั่นเอาหมู่บ้านหมู่บ้าน <gasps> ตกใจหมดตกใจหมด มา บ้าน เอาหรอก เอาหรอก หา เอาเพิ่มก่อนนะ บ้านนี้ถือว่าใหญ่พอสมควร ถือว่าเราเจอหมู่บ้านนี้เยอะมากนะฮะ มากครับ โอเค ต้นของตามเคยฮะ อันนั้นนะ ให้หมู่บ้านไม่มีใช้เลยทีเดียว อ้าวเราเจออีกแล้ว นะผมเจอนั่นอีกแล้ว เดี๋ยวผมไป แลกอะไร หนัง แลกข้าวนะเมื่อกี้ โพเทโต้ ผมว่ามันแลกเพชรเอ้ยไปแลกไอชุดเพชรเลย พอข้าวตัวนั้น เติมด้วย นะครับ ข้าวหมดยัง อะ เข้าหมดแล้วจริงๆก็ ไป ป่ะ ถ้ามีแค่สองกองเลยนะทั้งบ้าน แล้วผมขอสำรวจก่อนผม หัน แต่ทุกคน นอนก่อน นอนหน่อย ตกอีกต่างหากนะครับ อยากได้เตียง หน่อย ปะ จะไปเอานี่ สิมงคล เกี่ยวอะไรเนี่ย เราอยู่ที่คำว่าของเต็มนะฮะ ว่าผมอยากจะฝากของไว้บ้านนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปลงเหมือง หลังหลังที่ผมจะ ว่าจะฝาก บางอย่างไว้ ก่อนนี้ไม่น่า ตายคือตายครับ อ่ะโอเคเราเก็บไว้บ้านหลังนี้นะ จำไว้จำ ป่ะ อาเลวินต่อครับ ว่าเดี๋ยวผมกลัวตายแล้วผมกลัวนี่ไง สอง จะพยายามไม่ตายนะฮะ หาเหมืองลงกัน เออนี่แบบเป็นเลวีนอะอยากได้เลวีนมากกว่าเหมือง เดินไปทางนี้นะ อาจจะเดินไปเดินมาเจอวิหารอะไรประมาณเนี้ยเออจะดีนะ ชุบ ปาปีมูนี่ เย้ หาพิกัดก่อน ลบ เจ็ด เราอยู่ที่กัดไหนไม่ ทราบ นะผมหลงว่ะ ผมจะไปทางไหนกันเนี่ย ลาวาลาวา มาแล้วไง ว่าแถวนี้น่าจะมีเลวีนนะ มัน บอกเป็นหลุม ไงไงเออนี่นี่นี่ด้วย ยังไงวะ เดี๋ยว เจอเลวีนเขาทุกคนนี่ฮะ เลวีนใหญ่ซะด้วย ขังม้าตัวเองก่อนไม่งั้นมันหลุดแน่นอนฮะมันหลุดไปแน่นอน มามา ไว้ ไปฮะทำเป็นสามบล็อก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเราจะลง เลวีแล้วเพราะว่าน่าจะเลวีนี้แหละ อ๋อตรงนี้ งั้นสักครู่นะผมใส่แว่นตาก่อน มาแล้วทุกคน อันนี้ ก็สำคัญ ต่อชีวิต ขับบล็อก โอเค เลยแล้วกัน เอาเอาเหล็กก่อน เราถึงเหล็กบ้านเราจะเยอะแล้วเอาเหล็กให้ครบฮะเอาคุ้มเอาให้คุ้มมาเนี่ยเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้มนะครับไป ได้บล็อกหนึ่ง เหล็ก อยากได้เพชรแต่จริงๆเดี๋ยวเราต้องหาจุดที่มันลึกกว่านี้นะครับ น่าจะต้องเดินลงไป เลวินคืออะไรนะแม่ครับเลวินก็คือเป็นเป็นพวกผืนดินแยกอะไรพวกนี้เนาะเออให้ความรู้หน่อย เราก็เดินทางมาไกลพอสมควร <laughs> กลัวมาหายมากเลย Minecraft ในคืนที่หกนะฮะแต่ว่ามันผมออกเกมเข้าใหม่นะมันดี เซิร์ฟไม่ได้เปิดตลอดเวลานะฮะ เซิร์ฟดิผม single player เองนี่แหละ เย้ เด็กว่าด้านบน เราไม่น่าเอาได้นะตอนนี้ ขนาดที่บ้านมันหมดนะเพราะเราใส่เตาถ่านหมดเลย เฮ้ยเจอเลวีนอย่าบอกนะเลวีนสองอะไรติดกัน ไปอุดก่อน อันตรายอันตราย น้อง ไม่ค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเข้าวิ่งเข้าไปเช็คดูเฉย ตันนะฮะ ตันหาเลยนะครับ ตกระบาไป พี่มาแล้ว เอซอมบี้ มาแต่ไกลเลยทีเดียว วันนี้แน่นอนอะ เอซอมบี้ก็อยู่บนนี้ผมว่า เอ๊ ขุดดานไป ไม่ใช่ขุดฐานที่ขุด ด่านหรอผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอละเอาแค่หนึ่งชุดสองชุดก็พอ โอเคช่างมันฮะตรง ขี้เกียจขุดละ ลงเหมืองเลยดีกว่า เอาเตล็กเอาเตล็ก ไปเตล็ก ไม่เอาหรอกมันเปิดไปเครียดต่อขึ้นนะ กัน ใหญ่มากอ่ะทุกคน เหมือนอัปเดตอ่ะ <laughs> ผมมีโดแล้วผมไม่เคยกลัวหรอกอ้าวมาอีกแล้ว มีปลา เจอปลาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลามาลงถึงอ้าวเดี๋ยว ขอไปนะครับเมื่อกี้เกมกระตุกนิดนึงนะกระตุกไม่น่านิดละมั้ง เยอะอยู่ฮะ ฟาร์มไปก่อน นี่ฮะโอ้โหเลวินซ้อนเลวินจริงด้วยครับ อ๋อ ด้านบนหู อาจจะพูดเบาๆนะฮะเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้อยู่เต็มเลยที ปาไปก่อน ที่เซ็กสกิลตันได้ผมรีบขึ้นเลย กันเด็กกิมมด มันจะเป็นเอ้ยไม่เจอเพชรเจอเพชรเจอเพชร โอเค แต่แล้วผมขอเข้ามาในที่นี้ ทองครับ เอ๊ะ light map นี้ช่วยได้จริงๆนะ light map ลับปลีดลับปลีดเอาไปให้หมดเลย lapis please อยากได้เพชรนะ ว่ามันมีเยอะเกินเดี๋ยวผมมาขุดแถว ใกล้ก่อน เปล่า เจอเว็บ อ่ะ ลาพี่ที่ผมสามารถไปเอาได้เพราะมันอันตรายเกินไป เด็กก็ไม่น่าเอานะ ใกล้หูมาก บนหัวแล้ว รีบอุดอย่างรวดเร็วเลยฮะ อย่าลงมา โอเค นะ กันนี่ว่า แต่ก็ไม่มี ถ้าเรามีเรื่องเราไม่ต้องกลัวนะ ใครสามารถทำอะไรได้ ไอ้นี่ นะ ไป ไปกันไป เดี๋ยวเอง แล้ว แต่ก็ยังไปเอาไม่ได้ตอนนี้ต้องรอซอมบี้ นะผมว่าผมไปฝั่งนู้น ก็เอาฝั่งนี้ จัดการซอมบี้ อุ้ยพังพอดีดีเอามาเอามาเอามาเสริม อีจะไม่หายแล้วครับ มาอีกไหม ทางอีกอันอะไรแล้ว ได้ทองครับ ไปลงลงเพชรให้ได้ฮะ จืบ อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย ดาเมจยอดไอชเป็นขึ้น กลัวตรงนี้มากเลยนะ ก็แบบ เราก็ต้องเอา น้ำมา แล้วก็โอ้ เพชรของข้อ ว้าวเพชรของเอ้ยเจออีกอันเจออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ที่มี อ้าว มีสองอัน ใช่อะไร เฮ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้วตรงนั้น แล้ว แล้ว ใครยิงอะไร มาดิ ไม่เคยกลัวนะจังหวะเนี้ย เจอเพชรอีกแล้ว อะไรมันช่าง ก็อะไรอย่างนี้ เจอเรา เป็นลาวีที่เราเลือกได้ถูกต้องจริงๆฮะ อ้าวหมดแล้วเจ็ดโอ้ เออ โอเคครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายนะครับผมก็ได้เพชรมาเยอะแล้วทีเดียว